เบื้องหน้าไปเบื้องหน้าอ้ายแล้วนะบอก พี่ชูคุณน้องโตโน่คุณการดาสวัสดีจ้า นั่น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  คุณ พี่ออกัสสวัสดีจ้าน้องแตงโมสวัสดีจ้าคุณฝนสวัสดีจ้า พี่มาปางสวัสดีจ้าพี่เล็กชอบแกล้งวะสันวะ ทำไมหน้าเหมือนกันเนาะลูกทุกคนลุก ฮังกี้ขานปากน้ำทำไมหน้าเหมือนกันพี่เล็กเอาหน้าไปให้หมอดู เอาดอกกุหลาบไปให้พี่เล็กว่าจะมาเต้าแหม่มขอบคุณเขาขอบคุณเต้าแหม่มนะเขาเอาดอกกุหลาบให้นะ
เป็นไรอ่ะปวดขี้เหรอ
ห่วย เข้าใจว่า อดอดเอาขั้นห้องนะขั้นห้องเขาค่ะสิอันนี้อีกคือเข้าใจว่าถ้าเราไม่มีปฏิกิริยากันไปไหมถ้าไม่มีปฏิกิริยาเดี๋ยวก็เศร้าเฮ็ดเพราะบ่มีอารมณ์รวมนะคะไอ้นั่งเขาเศร้าเฮ็ดแต่มันขนลุกเมื่อกี้มันขนลุก ได้อดเอา ทุกคนจะหมื่นห้าหัวใจแล้วจะหมื่นห้าแล้วจะหมื่นห้าแล้วสิหมื่นห้าแล้วสิหมื่นห้าแล้ว สิหมื่นห้าแล้วสิหมื่นห้าแล้วสิหมื่นห้าแล้วเร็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 ว โอ้ยคุณคุณปี้เหรอคุณปี้ หมดโอกาสแล้วจ้าคงหมดโอกาสแล้ว ได้ซ้ำนี่แหละ
อ่ะ เอายังเขียนยังเอาเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อนฝนตกอ่ะ
เอากระเป๋าเลย
เอาเขาจะเอากระเป๋าตาโตไปเหรอ ฝน
ฝนไม่ตกแล้วเหรอ
ฝนตกอ่ะ
ฝนหยุดแล้วเหรอ
ตกเบาๆฝนตกแจ้
พี่เมื่อไหร่พี่จะมีลูกพี่มีลูกหรือยัง
มีแล้วจ้ะสมบัติชื่อสมบัติ
พี่เล็กมีลูกแล้ว พี่เล็กมีลูกแล้วทุกๆคน
นี่คุยอะไรอ่ะ
คุณมันตนาคุยเลย
คุยอะไรอ่ะ
คุยกับใคร
สมบัติ
ก็ขอบคุณน้อง
เห็นหัวเราะคิกคักคิกคัก
ก็ขอบคุณน้องไง น้องทำดีเออพี่เล็กมีลูกชื่อสมบัติแล้วพี่ล่าแย่งความรัก ไม่ได้หรอกพี่เล็กเขารักลูกเขาลูกเขาก็รักพ่อเขา หมื่นหกแล้วอ่ะดันไปที่สองหมื่นพี่ล่าขอบคุณนะคะตอนนี้เจ็ดเจ็ดแชร์แล้วพี่ล่าต้องการยี่สิบแชร์ตัวเนี้ยพี่ล่าต้องการยี่สิบแชร์ทุกคนรวมจิตรวมใจพี่ล่าหน่อยทุกคนรวมจิตรวมใจทุกคนเราจะไปสู่ที่ยี่สิบแชร์นะเราจะไปสู่ยี่สิบแชร์พร้อมๆกันทุกคนไปดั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 นไป ดันไปดันไปดันไปที่รัก <laughs> สวัสดีจ้าเจ็บนะแต่ไม่เคยจำอีหลีบออีหลีตี เสริมชุดสวยคุณประคองสวัสดีจ้าปอมครับสวัสดีจ้าคุณเบญจาสวัสดีจ้า ตาแหม่มหัวหยัง พี่เล็กมีลูกแล้วจริงเหรอคะใช่พี่เล็กมีลูกแล้วจริงๆ พี่เล็กมีลูกแล้วจริงๆ ลูกชายเขาห่วงพ่อด้วย
ไปแล้วนะ
ไปนานไหม เห็นบอลูกซ้ายพี่เล็กคุณนะเห็นบอ เห็นบอ สมบัติทักทายทุกคนสิลูกเห็นบอ นี่แหละลูกซ้ายเรา เอาละทุกคนไปแล้วฟังนะฟังนะอันนี้การเบ้าพื้นกูอึดอัดมาโดนแล้วฟังทุกคนตั้งใจฟังหลกกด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 หัวใจพี่ล่าณวินาทีต่อจากนี้ไปคือวินาทีแห่งการเบ้าพื้นที่วินาทีแห่งการเบ้าพื้นพี่ล่าสิเบ้าอย่างรวดเร็วทุกคนตั้งใจคุณมิ้นคุณมิ้วคุณมิ้นคุณมิ้นคุณมิ้นได้ ได้กินซาลามีอันแนวที่แบบบริสั่งน่ะแม่เข้าใจบ่ แลบลิ้นด้วยกุมารแซมคุณหนิงคุณหนิงเองฟังเด้อคือประเด็นเครื่องพี่เล็กน่ะโดนตัดตะกร้าเพราะเมื่อวานนี่พูดเรื่อง อะไรก็ไม่รู้มันก็หาว่าเราบ่งบอกพี่ล่าโดนตัดตะกร้าสามวันแต่ไลฟ์ได้ปกติวันนี้ก็เลยต้องปักตะกร้าช่องพี่ล่าเออบัดนี้ ทุกเทือที่มาไล่เขาก็เอาเครื่องเพลินเพราะว่าเครื่องพี่ล่ามันรับสัญญาณบอดีเพราะว่าห้องมันเป็นห้องมันเป็นเอียงกับบรูแบบใส่ไวไฟใส่อย่างแล้วมันกับบแน่นพี่ล่าก็เอาเครื่องพี่เล็กไล่ทุกเทือแล้วกันเวลาเช็คสต็อกมันจะได้ขึ้นอยู่กับพี่เล็กคนเดียวเลยอย่างเสียถ้าแบบทุกครั้งอันถ้าเวลาอยู่ที่บ้านพี่ล่าจะใช้เครื่องพี่ล่าไล่บัดทีนี้มันเป็นอย่างกับลูกพี่ล่าสังเกตมาหลายเทือแล้วพี่ล่าสังเกตมาทุกเทือเมื่อไหร่ก็ทั้งที่พี่ล่าตั้งเครื่องพี่ล่าขึ้นทุกคนเห็นบอว่าเราบ่เคยอีหลีกูอยากไห้เบ้าเรากูอยากไห้อีหลีไห้ได้บอขอไห้ได้บอฉันเหลือใจแหม่มันเป็นจังไหนนั่งแบบเนี่ย เนี่ย กาแฟอร่อยมากเหมือนพี่ลาแม่ถ้าเป็นยังเสียพี่ลาสิมาหนีเฮ็ดหยังพี่ลาควรมาบอกพี่ลานั่งไล่อยู่บ้านก็ได้นั่งไล่ค่ะเดซอยเขียนคิ้วพี่ลาอยู่บ้านก็ได้คุณนั่งเขียนคิ้วแต่งหน้ากาแฟอร่อยมากคุณโน้ตขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเอาอีกโปรไหมได้แล้วก็พูดขอบคุณมากขอบคุณมากที่อุดหนุนพี่ลานั่งเขียนอยู่บ้านได้เป็นร้อยแท่งโลแหม่ให้ได้บ่เอาอีหลี บอกว่าเฮ็ดอันแฝดเจ๊นะนี่ก็ ยังไม่ได้ยังเอียงก็ยังบ่ได้ยังบ่ได้จากยางเนี่ยเอา ลังเทื่อมันก็น้อยใจอีหลีเด้อีหลีเด้ จนอยากกลับแหม ลาล่าสวยมาก คุณจี คุณจีน่า คุณจีน่าคุณจีรนะคุณจีคุณจีอะไรดี จะสองหมื่นแล้วเอาสิบสิบมาจริงนะพี่ล่าอยากร้องไห้วันนี้มาพี่ล่าแบบตั้งใจมาพี่ล่าก็มีธุระแต่ละวันพี่ล่าก็มีธุระพี่สาวพี่ล่าเพิ่งมาจากฝรั่งเราก็แบบยังไม่ได้พาพี่เที่ยวหรืออะไรยังไงเลยแล้วก็มาเนี่ยเบิดมือยังคำกับไม่เห็นอยู่แต่จังสีน่ะแม่ แล้วองสีน่ะแม่คุณจิรนันท์คุณจิรนันท์คุณจิรนันท์ชื่อเล่นชื่ออะไรนะโอ้โอ้อีหลีต้องแม่อีหลีลังเทือมันเมื่อยน่ะแม่ลังเทือมันเมื่อยบ่แม่นว่าอ้ายเราเฮ็ดหยังบ่ถูกใจเด้แต่แบบมานั่งข้างๆแล้วซอยกันซอยกันบิ้วซอยกันเอิ้นคนจังซี่น่ะแม่ก็รู้อยู่แล้วว่าแบบ เอาถ้าเป็นจังซี่เอาเอาแบบจังซี่เอาในทางกลับกันบ่เอาเอาในทางกลับกันน่ะสมมุติว่าเอาเครื่องพี่เล็กไลฟ์แล้วพี่แล้วพี่ล่าทำแบบพี่เล็กได้ไหมอ่ะ พี่ล่าทำแบบพี่เล็กได้ไหมเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเลยแล้วนางเบาเครื่องพี่ล่าสิเอาบ่ล่ะ เอาบ่ละมือมือที่ตะกร้าแล้วมาเดี๋ยวสิร้องเฮ็ดให้เบิ่งคือว่าเดี๋ยววันนี้พี่นั่งพี่นั่งแล้วหนูจะเดินไปพี่ลาสิบริการเลยพี่ลาสิย่างไปเอากาแฟย่างเอาน้ำพี่ลาสิบริการเลยอย่างเดียวที่สิบ่เฮ็ดคือสิบ่เฮ็ดกับเขาเอาบ่ล่ะ ที่บ่ย่างว่าเป็นอย่างเขาบ่ฮู้พิกัดอันนี้บ้านเขาเขาบ่รู้ว่าอีหยังวางไว้หม่องใดก็ต้องถ้าอยากได้อันนั้นอันนี้มันก็ต้องเป็นคนเขาอ่ะบ้านเขาเขาต้องย่างไปหยิบมาให้บ่แม่นเฮาย่าง สุรุ่ยสุร่ายย่างตุ้มปาตุ้มเปไปหยิบนั่นหยิบนี่มามันมันก็บ่แม่นน่ะแหมเนี่ยจังเสียบ่มีหยังเตรียมพร้อมไว้ให้เลยอ่ะ อีหลีอันนี้ขอจมในเด้ออีหลีแบบลางเทื่อมันแบบ พี่พี่ลาต้องใส่ energy มากๆเลยนะอีหลีแล้วเธองี่เง่าอีหยังเสียที่เป็นยังเสียไผงี่เง่าเนี่ยก็กลายเป็นพี่ลางี่เง่าอยู่ผู้เดียวอ่ะกลายเป็นเขาผิดอยู่คนเดียวอ่ะก็เพราะอย่างกับคนนั่งไล่อยู่คนเดียวนี่ไง อีหลีเด้สูแบบเป็นอย่างวะ เว้าแล้วกูก็อยากให้นี่แหละเนี่ยบ่ อีลังเทื่อบ่อยากมาอีหลี ปวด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 เนาะ กดดินสอเขียนคิ้วปลอบใจให้หน่อยกดดินสอเขียนคิ้วปลอบใจให้หน่อย กดดินสอเขียนคิ้วปลอบใจให้หน่อยเนี่ยแท่งละบาทยังแท่งละบาทกว่าๆไหมจริงๆมันมันทำงานเหนื่อยนะแม่ไม่ใช่ว่าเจอหน้ากันแล้วมันจะหายเหนื่อยมันไม่ใช่นะมันต้องช่วยกันทำงานนะแม่มันบ่แม่นว่าผู้ผู้หนึ่งมาหอดแล้วยางเล่นอีกผู้หนึ่งนั่งเว้าเว้าเว้า พอยามเฮาเว้าอ่ะ เราเฮากินไปน้ำนึงแต่ทุกๆคนเวลาพี่ลาพูดแล้วกินไปด้วยอ่ะ มันกินยากเพราะลมมันเข้าปากแล้วอีกคนนึงกินหมดแล้วอ่ะอ้าวมันกินไม่หมดเหรอฉันไม่ใช่กินเบิดได้จังไหนกับผู้นึงได้กินอีกผู้นึงเว้าอ่ะเพราะไม่เว้าก็ไม่ได้เพราะสินค้ามันตั้งอยู่ต้องเฮ็ดจังไหนเพราะเวลาเว้าเสียงดังจ้ะ ก็หาว่าพี่ลาเว้าเสียงแล้วเราเป็นคนพูดอย่างเงี้ยต้องยังไงอ่ะ ต้องจังใดเอาต้องเฮ็ดจังใดพี่ลาต้องเฮ็ดจังใดพี่ลาต้องเฮ็ดจังใดถึงสิเป็นคนที่ดีแบบสมบูรณ์แบบที่สุดเอาพี่ลาต้อง พี่ลาต้องเฮ็ดจังใดเอาดิสอเขียนคิ้วแทงระบาดเด้อเนี่ยเนี่ยพี่ลาก็ต้องมาน่ะเอาอีหลีพี่ลานั่งขายอยู่บ้านพี่ลาปะเนี่ยได้เป็นแทงเป็นพันๆแทงแล้วป่านเนี่ยเรามีความสุขได้เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวแบบปุ๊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 บบ่ต้องมานั่งว่าพี่ก็แบบบ่ต้องมาเฮ็ดให้ไผมาว่าพี่ลางี่เง่าเลยอีหลี โอ้ยต้องแบบคอให้เนี่ยอีหลีเด้แบบ เขาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเวลาเขาตั้งกล้องเขาขึ้นแล้วเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเนี่ยเขาบ่รู้บ่รู้ว่าเป็นอีหยังอีหลี แบบเนี้ยคือแยกช่องกันไล่ดีกว่าอีหลีอีหลี ฝากกดดินสอเขียนคิ้วให้พี่ล่าหน่อยนะขอคนละห้าแท่งห้าแท่งห้าแท่งได้เท่าไหร่ห้าแท่งได้เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่หน้ามันเด็กเลยทุกคนพี่ล่าน่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะมือเนี่ยก็มานั่งบอกกับเราว่า วันเกิดพี่ลาวันที่ยี่สิบเจ็ดมันบอวันเกิดพี่ลาวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่ลาขอโปเฮ็ดโปนั่นโปนี่พี่ลาแน่นี่ก็บอกให้ได้เฮ็ดโปนั่นโปนี่อีหยังหายเสียแหม จากสิเฮ็ดจังใดให้ทุกๆคนแหมก็ได้แต่นั่งขายซอเคียงคิ้วพี่ลาก็อยากให้พี่ลาพี่ลาก็อยากให้พี่ลาก็อยากให้ทุกคนได้สินค้าแบบถูกๆในวันเกิดพี่ลาแต่พี่พี่ลาไม่ใช่เจ้าของแหมพี่ลาจะทำยังไงอ่ะพี่ลาไม่ใช่เจ้าของพี่ลาก็ทำให้ทุกคนไม่ได้ถ้าบัดเนี้ยพี่ลาเป็นเจ้าของนะทุกๆคนฉันจะเฮ็ดสินค้าทุกคนแบบบ่ฮอดรอยบ่ฮอดรอยแบบว่าจริงๆปีนะพี่ลาพี่ลานะไม่ได้ขอของขวัญวันเกิดใครเลยเราไม่อยากได้ของขวัญวันเกิดเลยจริงๆมันมีความรู้สึกว่าอยากคืนอยากคืนความสุขให้ทุกคนนะแล้ว แล้วบอกให้เขาทำมาให้อ่ะ แล้วเขาบ่ได้บ้างแต่มันบ่ได้ขึ้นจังเขาอยากได้มันบ่ได้อ่ะแหม อีหลี มันบ่ได้ขึ้นจังเขาอยากเขาขอน่ะแหมถ้าเป็นคนพิลาเองพิลาปานีแบบ กอดกอดกอดนะขอบคุณนะคุณคุณโอ้ยเดี๋ยวน้ำตาน้ำตามันถ่วงเบ้าตาพี่ลาอ่านมาเห็นหง คุณชอบเลดี้กดได้ห้าเดียวขอบคุณขอบคุณนะที่มาช่วยเป็นเพื่อนที่มาช่วยอยู่เป็นเพื่อนพี่ล่านะขอบคุณนะคะเบียร์ขอบคุณนะที่อุตส่าห์แบบว่าทำงานเข้ามาดูพี่ล่าทุกครั้งขอบคุณที่แบบว่าช่วยนั่งเป็นเพื่อนพี่ล่าแล้วอุดหนุนจริงๆสั่งไปแล้วสิบ โอ้ยหวัดสับสนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณเจี๊ยบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆถึงแท่งระบาดพี่ล่าก็มีความสุขอ่ะมีความสุขที่ได้นั่งคุยกับทุกคนอย่างเงี้ยมันยังรู้สึกไม่ว้าเหว่จริงทุกๆคนมีใครโยนกล่องหัวใจมาอย่าร้องกับพี่ล่าก่อนว่าทุกคนคุยกันค่ะขอบคุณนะคะ ทุกคนมีใครโยนกล่องมีใครโยนกล่องสมบัติมาทุกคนไปกดเอากล่องสมบัติหน่อยทุกคนไปกดเอากล่องสมบัติหน่อย ทุกคนคุณยุวรีคุณยุวรีโยนกล่องสมบัติมาคุณยุวรีโยนกล่องสมบัติมา คุณยุวรีโยนกล่องสมบัติมาทุกคนไปกดเอากล่องสมบัติหน่อย สาวอุบลสาวอุบลโยนกล่องสมบัติสาวอุบลสาวอุบล สาวอุบลสาวอุบลกดกดกดให้พี่ลาน้ำแน่กดกดเข้าไปสิคน พี่แม่เลยโถเวลานั่งข้าวเดียวมาพี่วันทีใช่เวลานั่งข้าวเดียวเวลาได้ร้อยออเดอร์แล้วอ่ะ วันนี้เราพี่หลงเวลาขับรถมา รถน่ะก็ถือรถก็ถือชนเราขับมาทุกคนคิดเบื้องว่าพี่ลาลูกอะห่วงกับห่วงตาไฟห่วงไฟตารถนะเขาบอกว่าคุณลาล่าอย่าอย่าให้รถโดนฝนนะไม่งั้นน้องจะน็อกระบบไฟมันจะรวนอย่างเสียแล้วเสียงรถมันดังกึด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 ยุงสิแล้วเขาก็แบบว่าเออก็ห่วงรถอย่างสินะแหม่ทุกคนอีหลีเด้
ร้องไห้อีกแล้ว
ดีใจพี่ไปหนูทำได้ตั้งร้อยตะกร้า
เก่งมากเก่งมากจ้า
ใครร้องไห้ไม่มีหรอก
เอามาเขียนคิ้ว
หนูคิวให้ใคร
คนละล่างอะ
ให้หนูทำไม
ทำไม
ขอบคุณหนึ่งร้อยตะกร้าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะน่ารักที่สุดเลย เรียกเขียนคิวเลย
ทุกคนกดตะกร้าได้เลยครับเอาตะกร้าอยู่ครับ
ไหน
อยู่อยู่อยู่
แล้วทำไมตัวเองไม่เขียนตัวเอง ค่อยๆได้ไหมมันเจ็บ
เหรอ ไม่ไม่เคยคิด
ต้องค่อยๆไล่สีอ่ะไม่ใช่กดลงทีเดียวแบบอันนี้มันเจ็บ
เสร็จแล้ว ไม่เห็น
อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สองทุกคนไม่เป็นเบอร์ศูนย์สองมันจะเป็นสีน้ำตาลมันเป็นสีน้ำตาลแดงศูนย์สองถ้าศูนย์สามมันจะเข้มกว่านี้พี่แนะนำให้เอาเบอร์ศูนย์สองกับศูนย์สามตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลสีสีน้ำตาลออกน้ำตาลแดงวันนี้คือหยิบมาแท่งเดียวบางทีมันติดกระเป๋ามาแท่งเดียวนึกว่ามันรวบไม่ได้ใดได้รวบรีบเข่ากระเป๋าไม่ได้รวบอันดิสอเขียนคิว
ต้องเขียนอันนี้เขียนเลย
ก่อนเอาดูก่อนขอสองร้อยก่อนได้ไหมเอาขอสองร้อยหน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำเขียนอีกเขาได้เห็น
เห็นอะไร
คิ้วอ่ะ
พี่ต้องทำอย่างนี้แล้วพี่จะเขียนอ่ะเพื่อเวลาเขียนพี่ต้องค่อยอืม
ทำไม
ค่อยๆระบายสิไหมค่อยๆระบายยามยามเจ้าของกดลงเสร็จแล้วเพื่อที่จะมันออกเส้นเดียวมันก็เจ็บเนาะมันเนี่ยค่อยๆแบบ
อ๋อค่อยๆแถบๆอ่ะ
เนี่ย ใช่แล้วค่อยกดแล้วค่อยไล่สีจังเสียมันค่อยสีออกถ้าฟางที่บอกออกเออเป็นจังเสีย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกทุกคนทุกคนที่สอนจะมาบ้างโอ้ย ดิสอแท่งละบาทดิสอแท่งละบาท ไม่ทำไมไม่ออกเท่ากันวะ ทำทำมันเป็นอะไรวะ
ไม่ติด
หน้าผากมันเป็นโลชั่น มันมีโลชั่นคือมันทาครีมไว้มันก็เลยไม่ไปไงแต่แขนก็ทาโลชั่นนะทำไมติดกว่าวะ ไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อะทุกคน
อาทาปาก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อาทาปาก อาทาปาก
หาปากตัวเอง
ทาปากคนละล่า
ดูทุกคนห้าแท่งได้เท่าไหร่มันกดไปเป็นสิบแท่ง มันกดเป็นสิบแท่งไม่ได้เลยใช่ไหมคะ มันกดเป็นสิบแท่งไม่ได้เลยใช่เปล่า เต้าแหม่มขอบคุณนะคะขอบคุณทุกออเดอร์คุณยุวดีคุณยุวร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 ีขอบคุณนะคะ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  น่ารักที่สุดเลยน่ารักที่สุดเลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ หันกล้องไปหาพี่เล็กหน่อยก็แล้วบัวหยับเขามา ทุกๆวันเขาก็เหยียบเข้ามาแต่วันนี้เขาก็ไม่เหยียบเข้ามา ทุกๆวันนั่งแทบจะสิงกันมีวันนี้ที่แบบเออเขาก็ไม่แบบ ไม่อยากจะนั่งใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นไรวันนี้นะหรือไปใกล้ใครมาแล้วแล้วก็เบื่อไม่อยากจะอยู่ใกล้ๆเรา ฮักอีกตั้งหากว่าไงกดนะมันเจ็บด้วยมันสิแสบด้วยวันนี้นะ
มันเขียนไม่ติดอ่ะ
คิดออก บักโดนบอคิดว่า อีหยังตรงอยู่ใส่เมื่อนี้เรียนอยู่ใส่นี่คุณเบิ้ลปทุมราช คุณเบิ้ลปทุมราช งอแล้วเจ็บแล้วสีบักคักเจ็บ คุณเบิ้ลเขาไลฟ์อยู่หรือเปล่าตอนนี้คุณเบิ้ลเขาไลฟ์อยู่หรือเปล่า ว่าไอ้คนหล่อมามาเข้าเดียวมันมาเข้าเดียวมันอยู่ใส่บุญมือนี่ วันนี้คุณเบิ้ลปทุมราชเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนบุญวันนี้นะ คุณปีชาคุณเหมียวสวัสดีจ้าคุณมากกี้สวัสดีจ้า ยังไม่ได้ลงคลิปเบิ้ลดังหลายอันเพลงคือเทียบไออันซอยน้ำท่วม อะไรกระบอกอันเนี้ย อีหยังก็ไซตามะเอิญบอกอุตมะว่าซั่น <laughs> เป็นอย่างพี่ลาคือจำเป็นบอกอุตมะมันซื้ออย่างไซยามะไซอย่างก่อนนะไซมะ ไซอะไรวะ ไซตามะ ลาล่าจุดๆๆลงเยอะอีรีบอ
ยืน
จริงๆเหรอ
ยืนนี้
จริงๆเหรอ อากาศเปลี่ยนแม่นคุณขวัญฤดีหวี เอาบอ ไม่จริงมาสั่นคุณพลอยเฮ้ยยิกกีซะเนาะวะ ยิกกีซะเนาะยิกกีซะเนาะ โอ้ยยี่สิบแชร์แล้วยี่สิบแชร์แล้ววันนี้เอาอันนี้ไปแล้วกันจริงคุณขวัญฤดีล้อเล่นอ่ะล้อเล่น เอาอันนี้ไปแล้วกันเอานี่ไปแล้วกันเอานี่ไปแล้วกันพี่ทำโปรกาแฟให้หน่อย วันนี้มีทำไมมีแต่คนชมว่า ทั้งสวยทั้งจุดจุดจุดเยอะมากเลย
ทำไง
ทั้งสวยและจุดจุดจุด เอาอันอันไหนอะ
สีเหลือง
ฮะ
สีเหลืองของคุณลาล่าเลย
สีเหลืองห่อไหน เนี่ย
ใช่
แค่นี้
ใช่แล้วก็ห้าถุงอะไหมล่ะ
อ่ะ
หรือสี่ถุงเหรอห้าถุงอะ สี่ถุงห้าถุงอะ
นะ
ถุงได้หรือสี่ถุงได้กระเป๋าเหรอ
เอา เอาสีถุงก็ได้ เอาอันนี้ออกเหรอ
อืม
ทำไมสี่ถุงหนูหายอ่ะ
ก็มีไม่ใช่หรอ
ไม่มีสีเหลืองไม่มีอืม
หรอ มี
ถ้าไม่มีเราต้องอยู่ตรงเนี้ยแล้วใครเอาของหนูไปไหนอ่ะ
ไม่มีใครเอาไปไหนอ่ะ
แล้วหนูเอานี้ไม่ได้เหรอ สี่ถุงนี้ไม่ได้เหรอ
ได้
แล้วเอาห้าถุงออกไหม
เออ
มา
ครับ
วันนี้ตักตักกาแฟไปให้ตักกาแฟไปให้จ้ะตักกาแฟไปให้จ้ะ ฮู้
เอาอะไรครับ ฮะ น้ำอุ่น ฮะ
ทำไม ฟิลไม่มาหรอวันนี้ไม่ดีด
โอ้ติด
ไม่ได้ติดหรือว่าจะให้เป็นอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวจะอ่ะจะไป แจ๊บนึงจ้าแป๊บนึงจ้าคุยกับเพื่อนๆดิ